กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Elife Ebiz ครับ ช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการที่เจ้าของผู้ประกอบการหรือใครบางคนโดนต่อว่านะโดนโจมตีในโซเชียลมีเดียช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าแล้ววิธีการแก้ไขแก้ไขอย่างไรครับ เรามาดูวิธีการแก้ไขก่อน
อืม มันแปะเข้าไปแล้วอะครับ
อ่ามันเข้าไปแล้ว
อ่า
อ่า
คือ
Google มันเห็นแล้วพันทิปมันเห็นแล้ว
อย่างแรกเลยคือต้องอย่าไปต่อล้อต่อเถียง
อืมสำคัญสำคัญสำคัญบางทีคนเห็นปุ๊บต้องเอ้ยเอาคืนเลย
อ่ะอย่า สำคัญ ครับคือถ้าเกิดตรวจสอบมาเนี่ยผิดอย่างนั้นจริง
อ่า อืม
สิ่งที่ที่ต้องทำอย่างแรกเลยคือขอโทษ
ขอโทษต้องเร็วเลยนะอย่าช้าอย่าอย่าปล่อยเนิ่นนาน
ขอโทษก่อน ต้องเร็วด้วย อย่าปล่อยให้เขาด่ากันเพลินสองวันแล้วค่อยมาขอโทษเนี้ยก็
อย่าปล่อยเนิ่นนานเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่า
ขอโทษขนาดไหนอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวมัน
แบรนด์เสีย
ต้องขนาดนี้ป่ะ
นี่คือ
แบบหมา <laughs> ขอโทษ
ก็ขอโทษในในที่ทำบริการผิดไปอะไรเงี้ยพนักงานของเราได้ถูก
อ่า ต้องอย่างนี้เลยต้องอย่างนี้ใน
ลงโทษแล้วอะไรเงี้ย อ่า
นอบน้อม
ในโซ
นอบน้อม
เลย
เชียลมีเดียต้องอย่างนี้แค่นี้ไม่พอ
มากๆใช่ ใช่
ต้องอย่างนี้
ใช่
เห็นภาพเห็นภาพเลย
อ่า อ่า
เห็นภาพเห็นภาพมันต้องที่สุดเลย
เห็นภาพใช่ไหม อ่า
ใช่ครับ
อ่าจากใจจริงออกมาเลย
จากใจจริงใช่
หรือถ้าจะดีผมแนะนำนะอาจทำเป็น YouTube เลย
อ่าอัดอัด YouTube
อ่าคือเป็น text อาจจะมองไม่เห็นหน้าตาให้มันไม่จริงจังจริงใจหรือเปล่า
เอา ซี อี โอ มาไหว้เลย
อ่า นั่งเลยสวัสดีครับเราเป็นร้านอาหารร้านนี้นะครับเนื่องจากเกิดกรณีนี้ขึ้นทาง
เหรอ
อ่า
ทีมงานได้เข้าใจแล้วก็ว่าไปขอบคุณจริงๆ
คือมันจะเป็น commitment ด้วยไงคือผู้บริหารพูดแล้วแล้วเขาจะเฮ้ยผู้บริหารออกมาแบบยอมรับว่าทำผิดอะไรเงี้ยแล้วว่าจะปรับปรุงแก้ไขอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่คือสิ่งที่ลูกค้าเขาบ่นเนี่ยคืออยากให้ได้ยินถึงหู
อืม อ่าอ่า ปรับปรุง อ๋อถึงเจ้าของจริงๆคนที่มีอำนาจในการสั่งสั่งการเนี่ยให้ปรับปรุงแก้ไข
ถึงเจ้าของ ใช่ ใช่
บางทีเจอกับลูกน้องนะมันก็ยังไม่เข้าถึงนะ
ใช่ครับใช่ครับ
หูซ้ายที่หูขวาไป
ผมว่าผมว่าอาจจะไปเจอซี อี โอที่เขาใจดีบ้าง
อ่า
ไปเจอโหดๆเดฟ้องเลย
อ๋อเว็บไหนโพสต์ที่กระทู้ไหนเว็บไหน
อ่าอ่าไปเลยอ้าวเอาแท็กมาดูดิ
อ่าไปกันใหญ่
ฟ้องเว็บฟ้องเจ้าของคนโพสต์
ไอ พี address ใคร
ฟ้องอ้าวอ่าใช่ฟ้องเลย
ขอขอหน้าศาลมาดู
เอ่อ
เรียกขึ้นศาลก่อนมีไหมอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ยังไม่เคย
อันนี้เอาแนวไม่ประนีประนอมนะเอาแนว hardcore
อ่าเอา hard เลย hardcore เลยมันไม่จริงอ่ะ
อืมอืมอืม
เราเกิดความเสียหายแล้วอ่ะเออ
จริงๆ จริงๆคิดว่ามีคิดว่ามีแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเป็นเคสที่มันดังมากนะครับอาจจะไม่เคยเป็นเคสซึ่งน่าจะมีการอย่างนี้เหมือนกันคือแต่อาจจะตกลงกันได้ไม่ถึงกับฟ้องร้องลงหนังสือพิมพ์อะไรเป็นเรื่องราวใหญ่โตแต่ว่ามีมีมีโอกาสเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการหมิ่นประมาทอะไรสักอย่างประมาณ
อืม ใช่
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยว่าแบบว่าเอ้ยมากล่าวหากัน
เออบางที
บางครั้งอาจจะไม่
อ่า
มากล่าวหาลอย
ผิดนะอ่าใส่ความใส่ไฟนะเป็นคู่แข่ง
ใช่ ซึ่งต้องต้องชัวร์จริงๆว่าไม่ผิด
อือฮึ
ๆอืม
อ่าแล้วแบบว่าคนนั้นเขาต้องไม่สามารถมีข้อโต้แย้งอะไรอย่างนี้ได้ไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องแบบสงครามน้ำลายอะระหว่างคนที่เป็นลูกค้า กับเจ้าของแบรนด์นะครับ
ครับ
อ่าหนึ่งคือเมื่อกี้ถ้าผิดจริงคือต้องขอโทษเป็นอย่างเป็นทางการ
อ่า ครับ
นะเจ้าของกิจการมาขอโทษจริงๆอ่ะขั้นต่อไป
ก็ต้องอดทนอดทนคือ
อือหือ
อ่าไม่ใช่อดทนคือคือเพิกเฉยเพิกเฉยแต่ว่าอดทนที่จะ ให้ข้อมูลให้ความเป็นจริง อ่าแล้วก็ช่วยอธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะกระทู้มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับกระทู้มันจะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่
มันจะมาลุมลุมจากหนึ่งคนเนี่ยจะสองคนสามคนสี่คนห้าคนลุมซ้ำไปเรื่อยๆ
คืออย่างน้อยก็แสดงเป็นการแสดงให้คนอื่นเห็นด้วยว่าเราแบบมีความจริงใจเอาใจใส่กับปัญหา
อืม
อ่าคือให้คนอื่นเห็นนะครับ
อืม แล้วมันจะเราจะมีเครื่องมืออะไรเข้าไปดูว่าเราจะถูกด่า
ที่ไหนบ้างเพราะอยากจะขึ้นหลายกระทู้หลายที่หลายเว็บ
เออ อ่าเดี๋ยวไปโดนใน
อ่า
Facebook เดี๋ยวไปโดนใน Twitter
ครับ
เราจะไปรู้ได้ไงครับว่าเราถูกด่าอยู่ที่ไหนบ้าง
จะเข้าถึงข้อมูลทำยังไง
ก็จริงๆแล้วมันมีเครื่องมือเครื่องมือที่จะช่วย monitor track ตามเว็บต่างๆนะครับ ตัวที่ อย่างดังๆก็มีพวกที่ใช้กันเยอะๆเลย Google Alert เนี่ย
อ๋อ
ใช้กันเยอะเลยคือ พิมพ์ search keyword เข้าไปแล้วก็มันก็จะ summary เป็นอีเมลส่งมาให้ว่า เว็บไหน
อยู่ที่ไหนบ้าง
พูดถึงแบรนด์เราเป็น keyword อะไรนะครับ
อืม
นี่ก็
อืมโอ้ใช่ใช่ใช่
ก็ง่ายดี
อันนี้
Google Alert นะ Google Alert
อ่ะเดี๋ยว
ใช่ครับ
อืม
จะขอเข้าหน้า
เป็นบริการฟรีนะ
บริการฟรีครับใช่
อ่าถ้าผู้ประกอบการเนี่ยทางบ้านจดไว้เลยครับ Google Alert นะครับเอาชื่อแบรนด์สินค้าตัวเองเนี่ยร้านตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปแล้วทาง
อ่า
Google เนี่ยจะไปหา ว่าข้อความ
อยู่ที่ไหน
อ่ะอยู่ที่ไหนแล้วก็ส่งส่ง
ส่งเป็นลิงก์มาให้เป็น
หน้าเว็บนั้นมาให้เราเราก็เข้าไปดูตามนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเหมือนกับเป็น robot นะเป็นหุ่นยนต์คอยที่จะเสิร์ฟ
อ่า
ให้เรา
ใช่ครับ
ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีมาหมดเลยอ่า
ใช่ครับ ยังมีเครื่องมือของไทยอีกอันหนึ่งก็คือ
เอาเป็นของไทยด้วย
อ่า Social Eyes Social Eye Z
Social Eyes
O นะครับ C I A L แล้วก็ E Y E S เป็นของคุณภาวุฒิ
ครับ
อ่าครับตัวนี้ก็จะช่วยมอนิเตอร์ทั้งอ่า Facebook Twitter อ่า Foursquare นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่ไฮเทค มากเลย
ครับ
สะดวกสบายนะครับคือเราไปสมัครไว้ปุ๊บตั้งให้มันไป
อืม
crawl ตามเว็บต่างๆให้ไปดูดข้อมูลตามที่ต่างๆว่าที่ไหนมันพูดถึงเราบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อ่าก็เข้าไปดูได้
ครับ แต่เบื้องต้นถ้าฟรีเนี่ย Google Alert นี่แนะนำเลย
ใช่ครับ
จำเป็นต้องคือจำเป็นต้องมีเลยนะครับท่านผู้ท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ มันง่ายสุดแล้วฮะแล้วก็
ง่ายสุดแล้ว
ฟรีด้วย
อ่าอยู่อยู่จากหน้าจอเนี่ยฮะ
อืม
ก็มีคำค้นหา
อ่าครับ
ก็อาจจะใส่ชื่อ ผมเคยใส่ชื่อตัวเองเหมือนกัน
อืม
มีโดนไหม
ไม่โดน โชคดีไป
โชคดีโชคดี
แต่แต่แต่บางที นักการเมืองนักการเมืองใส่ไว้ก็ดีนะ คุณวรคุณวรวิสุทธ์เคยใส่ชื่อตัวเองเข้าไปไหม
จะรู้
ยังไม่เคยเลยครับ
เอ๊ะจริงดิโอ้โห
ครับ
อาจจะมีข่าวดีๆเยอะ ไปบรรยงบรรยายที่นั่นนะ
อืมอืม
อ๋อ
อ่า เออ นิดนึง
ได้รับคำชม
ครับ
ผู้แต่งหนังสือ iMarketing สิบจุดศูนย์ ด้วย
นี่คือหนึ่งในนั้น
อ่า
อ่
หนึ่งใน
ครับหนึ่ง
านี่
สิบเลย
ในสิบ
ครับนี่หนึ่งในสิบเลยหนังสือที่
อ่าหนึ่งในสิบเลย เราเราเชิญมาหลายคนแล้วนะ
ใช่
เราเชิญมาหลายคนแล้ว
ครบยังครับครบสิบ
น่าจะสี่หรือห้าคนได้นะ
ใช่นี่
อ๋อครับ
สี่หรือห้าคนได้
นี่ เขียนเขียนเนี่ยเรื่องเรื่องอะไรนะ
นี่
เขียน Mobile Marketing ครับ
เอ้ยเดี๋ยววันหลังเชิญมาอีก
อ่า Mobile Marketing ได้
นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็อ่ะทีม Google Alert แล้วมีเครื่องมือเลย Social Eyes แล้วอะไร
ของคนไทยอ่า
พวก Search ง่ายๆ Twitter Search อย่างเงี้ย
อืม
อ่า search dot twitter dot com เนี่ยก็พิมพ์ลงไปก็ได้ดูว่ามีใครพูดถึงเราบ้างนะครับ
ครับ มีใครพูดถึงเอาก็พิมพ์ชื่อแบรนด์สินค้า
ใช่
ชื่อร้าน
อืม
ใช่ครับ
ชื่อตัวบุคคล
ชื่อตัวบุคคล
อ่า
คือบางทีการหาข้อมูลในเนี้ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็น negative เสมอไปคือไม่ใช่คนด่า
อ่าใช่เช็คเช็คคำชมก็ได้
เช็คคำชมก็ได้อ่าเอามาดูว่าเฮ้ยเขาติดใจอะไร
อืม
ในสินค้าของเราอะไรเงี้ย
พูดถึงแบรนด์เราในด้านไหน
ด้านบวกอะไรบ้างนะครับ
อ่า
ครับ ถ้าเกิดคนธรรมดาโดนนี่เนี่ยเนี่ยช่องนี้อ่ะลองลองชีพทำดีไหม ลองสักหน่อยสิอ่ะ ถ้าถูกด่าขึ้นมาเป็นไงอ่ะ
อ่าแล้วจะแก้ไขยังไงอ่า
อ่ะชีพทำอาจจะไม่มีนะ ผมผมไม่ อ่ะขอบคุณอ้าวมีมี
อ่า
อ่าอ่าอ่านอ่านหน่อย
ขอบคุณอาจารย์ชีพทำด้วยนะครับ ที่ทำให้เรื่องเรื่องสนุก อ่าอ่าชีพทำคำการสอนเริ่มแล้ว Boeing เจ็ดสามเจ็ด Landing ลงสนามบินดอนเมืองโดยชีพทำคำพิเศษ
คือทุกอย่างเลยทั้งเราโพสต์เองและและและคนอื่นโพสต์ก็จะขึ้นไป
อ่า
อ่า
หมดที่มีคำว่า keyword ที่เราใส่ลงไป
อ่าซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้ในแง่ ซี อาร์ เอ็ม ได้ด้วย เช่นคุณชี้ทำอาจจะตอบกลับไปขอบคุณมากครับที่อะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะ
อืม
feel good อะคนที่คุยด้วยอะ
แหมมาดีแท็กนะ
อืมได้รับการตอบ
อ่า
คือคือ
ได้รับการตอบ ถูกไหมไม่ใช่ว่าเขาชมมาลอยๆจบถ้าเราชมมาแล้วเราตอบกลับเนี่ยแหมความรู้สึกของคนที่
feel good ติด ใช่
ผม
ชมมาเนี่ยจะรู้สึกดี
ผมเคยเห็นเขาเถียงด่าทางทวิตเตอร์นะ โอ้โห มันใส่เป็นไฟแลบนะไม่หยุดนะ
เยอะมากครับทุกวันเลย
เออ
<laughs> แต่นี้ดราม่าเกิดขึ้นทุกวันนะครับ
แล้วเราทำยังไงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเราถูกขึ้นมาเนี่ย
อ๋อวันนี้ <coughs> ค่อนข้างยากเหมือนกันคือคือจริงๆก็ต้องต้องพยายามพูดในเหตุผลในส่วนของเราให้มันดีที่สุด คือทำในส่วนของเราที่ดีที่สุดคือเราเราคงจะไปทำให้คนอื่นแบบว่า
พึงพอใจคงไม่ได้หรอกเพราะมันเสียไปแล้วเขาด่าเรามาแล้ว
พึงพอใจคงยาก ใช่ครับแล้วคนเลือกที่จะเชื่อ
อืม
คือบางคนเนี่ยอ่ะสมมติคนหนึ่งทำถูกเหมือนเวลามีข่าว แบบเหมือนอาชญากรรมอะไรเงี้ยโดนจับปุ๊บสุดท้ายพิสูจน์มาว่าเขาบริสุทธิ์อย่างเงี้ย
อ่าแต่จริงๆคือทุกคนตาหน้าว่าไอ้นี่แหละ
ไอเนี่ยแหละฆาตกร
อ่า
อ่าอันนี้ก็แบบ
อ่า
ก็ทำอะไรไม่ได้
มันมักจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วผิดไว้ก่อน
อ่า ใช่ครับ
ผิดไว้ก่อนยัดเยียดข้อหาไว้ก่อน
ใช่ ซึ่งก็เป็นอย่างนี้เยอะเหมือนกัน
ครับ
ครับแล้วก็มีหน้าที่คือคือตอนตอนสุดท้ายเนี่ยคนก็จะรู้ความจริง
อืม
ก็อาจเออเออ เราเข้าใจเขาผิดไปอ่าเขาก็อาจจะบอกออกออกมาพูดบ้างอะไรเงี้ยนิดหน่อยประมาณเนี้ยครับ
อืม ครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะท่านผู้ชมฮะ อย่า อย่าทำต้องสรุปให้คุณวรคุณวรวิสุทธ์สรุปนิดหนึ่ง ถ้าเกิด
อืม
เจอปัญหาถูกด่าถูกโพสต์บนโซเชียลมีเดีย
ครับ
แก้ยังไงหนึ่งสองสามสี่
ครับก็อย่างแรกเลยคือก็ ขอโทษ ถ้าเกิดสิ่งนั้นผิดจริงๆนะครับก็ต้องขอโทษว่าเอ้ยอย่าเพิกเฉย
อย่าเพิกเฉยอย่าเพิกเฉยอย่านิ่งดูดาย
เราทำอย่างงู้นอย่างนี้ผิดนะอ่า
อ่า ครับ
อย่างที่สองคือมีมาตรการอะไรสักอย่างเช่นวิธีการแก้ไขเราจะทำยังไงหนึ่ง สอง สามนะครับ
อืม
พูดให้ชัดๆมันก็เหมือนกับเป็นการให้สัญญากับผู้บริโภคด้วยกับลูกค้าของเราด้วยว่าเราจะปรับปรุงในเรื่องที่เขาเจอปัญหานี้นะครับ อย่างที่สามคืออดทนต่อ การถูกด่า
อืม
อ่าเพราะคนด่าเยอะอยู่แล้วพวกคนคนไทยชอบผสมโรง
ครับ
อ่าคือ
เรื่องจริงเรื่องจริง
บางทีไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก
อ่าแต่ขอมีส่วนร่วม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเลยแต่
อ่า
ขอด่าเขาไปก่อน
ขอหนึ่งขอหนึ่งหนึ่งโพสต์
ขอหนึ่ง
ไม่
หนึ่ง
หนึ่ง
มันมัน
โพสต์
โพสต์
ผมว่าเรื่องเรื่องนี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว
บวกหนึ่ง
อ่า
เดินเจอกันมาเนี่ยมีการถูกชะตาก่อนไหม
อ่าก็
เกลียดขี้หน้าก่อนเป็นส่วนใหญ่
มีบ้างเกลียดก็มีอ่า ซึ่งซึ่งเราก็ต้องรู้ในจุดนี้อ่าแล้วก็ต้องอดทนนะฮะคือบางทีคีย์บอร์ดมันก็อยู่ในมือเรา
อ่า
อืม
อ่าถ้าเกิดโกรธโมโหอะไรขึ้นมาก็ถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ยเชื้อไฟ
ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่
เชื้อไฟยิ่งโหม
อืม
ต้องอดทนแล้วแบบ
ยิ่งไปกันใหญ่
พยายามอ่านให้ชิน อ่านให้ชินฝึกตัวเอง
สงสัยโดนบ่อย
ไม่ค่อยโดนแต่ว่าแต่ว่า
เอ๊ะ
แต่ว่าแบรนด์อะไรเงี้ยเคยเคยโดนแบรนด์
ที่
อืม
ที่เคยทำที่ทำงานเคยโดน
ทำงาน
ครับ
แน่นอน
อ่าแล้วเราก็อ่านไปก็ต้องแบบว่าเออ feedback ไปให้ผู้บริหารรู้ให้ทีมงานรู้แล้วก็ไม่เข้าไปตอบโต้
อืม
อ่า
โอเค
ครับครับอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจก็ท่านผู้ท่านผู้ชมก็ลองนำสิ่งที่คุณวรวิสุทธ์เนี่ยไป
ครับ
ไปปรับใช้ในองค์กรถ้าถูกด่าออนไลน์มาปุ๊บก็ต้องใส่ยูทง
อืม
YouTube อะไรที่บอกอะแก้
อ่า
อ่า
เข้าไป
ครับ
อ่าครับครับไม่
ตรงนั้นนะ
ใช่
ยากไม่ยากใช้กล้องเลยกล้องมือถือหรือถ่ายเลยขอโทษ
ครับ
อ่า
จริงๆไง
ครับ
ใช่ครับ
เห็นสีหน้าเห็นอาการเห็นแววตาเนี่ยคนเขาถึงต้องเชื่อเรา
ครับผม
ใช่ครับ
บางทีเป็นเท็กซ์อาจจะอาจจะยังไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่
ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณวรคุณวรวิสุทธิ์พินโยยานะครับผู้เชี่ยวชาญโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
ลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับและผู้แต่งหนังสือ iMarketing สิบจุดศูนย์ นะครับที่มาร่วมรายการวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับและเราสามคนลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ